เราจะมาเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิแปลกๆจากทั่วโลกอะไรเงี้ยฮะโอเคครับพี่จีครับลัทธิสุดท้ายครับผม
ลัทธิ ku klux klan ครับ
ภาษาอังกฤษนะแปลว่า circle นะครับผม clan เนี่ยก็จะมาจากภาษาอังกฤษที่แปลว่ากลุ่มคนเป็นองค์กรที่บูชาฝรั่งชาวผิวขาวอย่างสุดโต่งเหมือนกันนะฮะมีมากในสหรัฐอเมริกานะครับผมในทางใต้เท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลัทธินี้จริงๆแล้วเขาต่อต้านชาวแอฟริกันอเมริกันนะฮะในยุคหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่คนอเมริกันไปเอาแรงงานชาวผิวดำจากแอฟริกาเนี่ยมาเป็นคนใช้แรงงานว่าคนขาวบางทีเขาไม่อยากทำงานหนักๆเขาก็ไปเอาพวกแรงงานพวกเนี้ยซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเป็นคนนะเมื่อก่อนเขาเอามาใส่กรงไว้อะแล้วให้คนขาวไปยืนดูและให้อาหารนะ
อืม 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 เป็นสวนสัตว์ อืม
คือฝ่ายเหนือเนี่ยเขาก็บอกว่าคนมนุษย์เนี่ยควรเท่าเทียมกันฝ่ายใต้ก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าฝ่ายใต้เนี่ยทำเกษตรกรรมถ้ามนุษย์เท่าเทียมกันเนี่ยเขาก็จะไม่มีทาสพอไม่มีทาสอย่างเงี้ยเขาจะทำเกษตรกรรมกันไม่ได้มันก็เลยเกิดการเถียงกันระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ปรากฏว่าฝ่ายเหนือเนี่ยก็ทำให้ทาสคนผิวดำเนี่ยได้รับการปลดปล่อยและเกิดการยอมรับในสิทธิของประชาชนและกลายเป็นประชาชนชาวอเมริกันสมัยยุคแรกๆนะครับยุคนั้นนะพี่จิ๊กร้านอาหารเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าห้องน้ำคนผิวดำกับห้องน้ำคนผิวขาวแล้วก็คนผิวดำจะให้นั่งโซนหนึ่งคนผิวขาวให้นั่งโซนหนึ่งคือแยกแบบคือเขารังเกียจขนาดนั้นเลยอ่ะคือไม่ให้มาปะปนในสังคมเลยอะไรอย่างเงี้ย คนผิวขาวส่วนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวก็รวมตัวขึ้นเพื่อสร้างสังคมให้สิทธิของคนผิวขาวอะกลับมาพิเศษอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้เขาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำลัทธิ ku klux klan หรือ KKK นะ
ครับ
ในปี 1867 ลัทธิ ku klux klan เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลย ku klux klan เนี่ยการแต่งตัวคือจะเป็นผิวขาวใช่ไหมพี่จิ๊กแล้วก็จะมีหมวกแหลมๆใช่ไหมเขาจะแต่งชุดนี้เดินไปตามถนนในตอนกลางคืนให้คนผิวดำเนี่ยนึกว่าเป็นผีแล้วก็ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนการเคลื่อนไหวของ ku klux klan เนี่ยรุนแรงถึงขั้นแบบเข้าไปรุมทำร้ายเข้าไปเผาบ้านเข้าไปปล้นบ้านของคนผิวสีหรือแม้กระทั่งแบบฆ่ากันเลยทีเดียวแล้วแม้กระทั่งคนผิวขาวจะให้ความช่วยเหลือคนผิวดำพวกนี้ก็โดนด้วยซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะฮะตอนที่ผมไปเอาชวิตเบอร์กินาวอ่ะมันจะมีคุกคุกหนึ่งอ่ะเป็นบ้านผมจำหมายเลขที่บ้านไม่ได้อ่ะเขาจะขังเฉพาะคนเยอรมันที่ให้การช่วยเหลือคนยิวมีนักบวชด้วยนะถูกขังด้วยการที่ไม่ให้กินอะไรเลยจนตายแล้วมันจะมีอันหนึ่งก็คือเป็นกำแพงทึบนะแล้วเขาเจาะเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นช่องเล็กๆอ่ะประมาณครึ่งเมตรอ่ะแล้วให้คนอ่ะที่ให้การช่วยเหลือชาวยิวอ่ะที่เป็นคนเยอรมันเข้าไปยืนอยู่ในนั้นนะ4
อืม
คนไปยืนอัดกันอยู่ในนั้นจนตาย
เป็นการทรมานอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่แล้วเขาบอกว่าเสียงแบบจะร้องโหยหวนมากอะไรอย่างเงี้ยแค่นึกก็แบบโหยโคตรโหดเลยอะในปี
อืม
1871 นะฮะรัฐบาลประกาศให้ ku klux klan เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายเลยนะฮะมีอันตรายต่อระบอบการปกครองนะฮะแล้วก็กวาดล้างให้สิ้นซากนะครับผม
คือเขาว่ากันว่าช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีก็มีแนวความคิดหลายๆอย่างที่โอนเอียงไปทางกลุ่มนี้ซึ่งทำให้พวกสมาชิกของกลุ่มเนี้ย
อืม
proud มากขึ้นที่แบบมีคนสนับสนุนแนวคิดแบบเดียวกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ku klux klan เนี่ยโดน FBI จับในหลากหลายกรณีเลยแล้วก็ถูกขึ้นศาลดำเนินคดีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับปัจจุบันเนี่ย ku klux klan ก็ยังซ่อนตัวอยู่ในสังคมของคนผิวขาวนะฮะแล้วก็รอวันเหมือนที่พี่ชิคบอกว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อืม
โอเคครับผม20ลัทธิที่แบบแปลกๆนะจากทั่วโลกที่มีอยู่จริงนะก็จบลงแล้วอยากให้เราพูดถึงอะไรอยากให้เราสรุปเป็นหัวข้ออะไรขึ้นมานะฮะก็บอกเรามาได้นะเราก็จะเอาข้อมูลมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายแล้วก็วันนี้ก็อาจจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะคลิปหน้าเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ครับ ครับผม ครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Lamkatank ด้วยครับผม
ครับผม แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเวลาเรามีคลิปใหม่มาจะได้เตือนได้
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ